สวัสดีครับ เที่ยวชลบุรีหนึ่งวัน พวกเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย อากาศดีหน่อยครับวันนี้ วันว่ามีเมฆมาบังให้เราร่มหน่อยเดินชิลได้ รูปร่างคล้ายราชสีห์ผสมมังกร เสือผสมมังกร เสือครึ่งมังกรครึ่ง
โอ้เก่งอะคนทำอะเนาะ แบบ ใช้โฟมอะ
นี่เข้ามาจะเป็นประตูแบบนี้นะครับ ห้าคนนะครับ
ลูกค้าเช่ารองเท้าเพิ่มคนละเก้าสิบบาทนะ
สแกนจ่าย
รับถุงมือเข้าไปด้วยไหมคะลบสิบห้าองศาเลยนะคะด้านใน
นี่ตอนนี้เขาก็ให้เรามาปรับอากาศก่อนนะ เขาไม่ให้ได้เข้าเลยเขาให้เรา ปรับอากาศอย่างน้อยสองนาที เย่กำลังเข้าแล้วนะครับ ไม่เย็นเท่าไหร่หรอก
เท่าไหร่จ้ะ
กลิ่นเหมือนไอติมเลยอ่ะ
ฮะ
เท่าไหร่อ่ะ
อืมไม่เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร เย่ เย็นไหมเพื่อน <laughs> โอ้สวย ครับ ทำจากน้ำแข็งทั้งหมดเลยนี่เป็นน้ำแข็งแบบน้ำแข็งก้อนนั่นแหละแล้วเขาก็ โอ้ย
บล็อกเลยเว้ย
เก้าอี้น้ำแข็ง เป็นอุโมงค์เป็นบ้านน้ำแข็ง ประมาณนี้นะครับ จะเบรกดิ เอ้าเฮ้ย
เฮีย
เออ
ไอ้วะ
สามคนไปเอกนะฮะ
เบรกยากวะ คือมันวะ
นี่เป็นอีกชั้นหนึ่งนะ โอ้ยเย็นมากเป็นรูปบ้านน้ำแข็งด้วย
เฮ้ยต้องใช้ไงวะ
นั่งนั่งนั่งรอสไลเดอร์ไง เฮ้ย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 
ได้วะเฮ้ย
ไม่ออกก่อนนะว่ามือแข็งว่าออกก่อนนะว่า เฮ้ยออกก่อน ออกก่อนนะว่าแล้วค่อยเข้ามาใหม่นี่ไม่ไหววะ โอ้ ลืมเอาถุงมือมานะโหมือแข็ง จริงๆเลย โอ้ไหวแล้ว อ๋อ โอ้
ถ่ายตอนนี้ดิ
เป็นไงบ้างครับ
ถ่ายอยู่
รู้สึกยังไง
แข็ง
ขยับปวดนี่ปวดกระดูกเลยวะ
จริง โอ้ยตกใจเลย
ปวดกระดูกเลยเอ้ยไม่เอาแม่ไปด้วยอ่ะแม่ไม่หนาวแม่ใส่ถุงมือเนาะ ฮะ ไม่ใส่ถุงมือแม่ไม่ค่อยหนาว
ดูดูมือดิ ดิ
โอ้ยดูซิดูดิ บอกตรงๆนะตอนแรกก็แบบ ค่าบัตรมันก็แพงแล้วเนาะ ก็เลยแบบต้องเสียค่ารองเท้าอีกต่างหากนะรองเท้าอีกหกเก้าสิบบาท แล้วก็ค่าถุงมืออ่ะเราก็ไม่อยากจะเอาไงสิก็เสียดายอีกหกสิบบาท นะก็คิดดูแล้วเฉลี่ยแล้วหัวละห้าร้อยเหมือนกันเนี่ย เย้
กระเป๋าหน้าขาวจั๊วเลย
ได้ถุงมือมาแล้วไม่กลัวแล้วคราวเนี้ย แก้ตัวนะ แต่คุมหัวด้วย
เอาโค้กครับ
โคกเหมือนกันโคกสองโคก ครับแล้วก็เอาบัตรมาแลกเครื่องดื่มได้ บัตรละแก้วนะ นี่น่ารักน่ารักคุกกี้คุกกี้ คุกกี้คุกกี้ชน เอ๊มาชนแก้ว ได้ชนแก้วกับเพื่อนรักหน่อยสิ พี่เบิ้ลได้ไหม แหมคอแห้งจังเลย แหมพี่เขาไม่ให้เบิ้ลนะเสียดายจัง แล้วก็มีกิจกรรมนะพอกินหมดแล้วก็เอาหลอดมาทิ้งถังขยะแล้วก็ปาแก้วกัน นี่ แล้วขว้างไว้นี่เลยอ่ะเธอขว้างไป เอาเล็งนะสุดแรงไหม เออ ตอนนี้เราอยู่ตรงเนี้ยก่อนถึงก่อนถึงที่มันเป็นน้ำแข็งนะจะเป็นบ้านไอติมหนึ่งแน่ๆ
แกนสวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้ราคาตั๋วบัตรผู้ใหญ่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะตั๋วเด็กอยู่ที่หกสิบหกบาทค่ะลูกค้ามีเด็กมาด้วยไหมคะ
ครับ ไม่มีครับแล้วก็อย่างที่เสียบัตรไปแล้วเราเอาไปแลกอะไรได้ไหม
ไม่ได้เลยค่ะนี่เป็นแค่ค่าเข้าชมนะคะลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าจะอยู่แค่โซนด้านนอกไม่เข้าไปชมด้านในไม่จำเป็นต้องซื้อตั๋วได้ค่ะ
อ๋อเอาอย่างไงเออข้างในมันมีอะไรมั่ง
ข้างในมันจะเป็นพวกมุมถ่ายรูปมุมถ่ายรูปเกี่ยวกับพวกเมืองไอศกรีมแล้วก็เมืองขนมหวานยักษ์ค่ะลูกค้าสามารถดูวิวได้จากร้านไอศกรีมแล้วก็ร้านมิลค์บาร์ก่อนได้
โอเคเดี๋ยวพี่รอตรงนี้นะ เนี่ยโคนอย่างเงี้ยแปดสิบแปดบาทอย่างงี้เท่าไหร่นะครับ เก้าสิบเจ็ดถ้าเป็นถ้วยอย่างเงี้ยก็เจ็ดสิบเจ็ดบาท เนี่ยเขาก็ไปถ่ายรูปกันนะแต่เราไม่เข้าว่าร้อยยี่สิบบาท
ต่อคนนะ
ใช่ถ่ายรูปกันก็ไม่มีอะไรก็ถ่ายรูปไปร้อนๆนั่นแหละ
ไม่มีอะไรเลย
ร้อยไงใจ
มาดูแค่นี้พอแล้วเรา
อืม
นี่
มันมีแค่นี้เองเนี่ยไม่มีอะไรมาก
นู่นข้างในก็มีข้างใน
โอ้น่ารักมาก
อเดรัสบอดี้
เอรับเอ
อันนี้วานิลาค่ะ
ครับ
มันช็อกค่ะ
น้ำพร น้ำพร
อุ้ย
มีให้เลือกหลายรสชาติมากนะแล้วก็อร่อยด้วย ใช่ไหมอร่อยไหม อร่อยไหมแม่
อร่อยดี
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ จุดจำหน่ายบัตร ผู้โดยสาร สี่คนครับ
ร้อยสี่สิบจ้า
นี่กำลัง ได้บัตรมาซื้อบัตรสามสิบห้าบาทแล้วก็จะได้กำไรสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มาขึ้นรถกันต่อได้เลย
ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มและชะนีจะจมน้ำเสียชีวิตได้นะครับ
สวนละมั่ง
จุดต่อมานะฮะด้านหน้าของท่านเลยจะเป็นในส่วนของสวนละมั่ง ละมั่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเลยจะเป็นละมั่งเพศเมียสายพันธุ์พม่านั่นเองนะฮะ เป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกับกวางนะจะเป็นหนึ่งในสิบเก้าสายพันธุ์ที่ใกล้
อุ้ยเขาปล่อยให้แบบ เราใกล้กับ
เออ
จะสูญพันธุ์แล้วนะครับในส่วนโซนนี้จะ
สัตว์เลยอะ
เออ
มีแต่เพศเมียนะครับส่วนเพศผู้นะครับจะอยู่อีกโซนหนึ่งนะครับเพศผู้จะมี
เราหน้าเรามาจับอย่างนี้บ้างนะเธอเนาะ อ้าว นี่เรามาหาละมั่งนะ นี่
อ้าวแล้วเขาไม่รอเราเหรอ
เออ จับละมั่งเลยนะนี่ ขอจับหน่อยได้ไหม จับละมั่งนะ
อุ้ยมันชื่นจัง
โอ้ย ไม่จับได้ด้วยนะเป็นไงโอ้ย
จับบ้างได้ไหม
จับได้ค่อยๆจะซวยอ่ะ
ไม่ใช่กัดหนูนะ
ค่อยๆค่อยๆยกมือค่อยๆอย่าให้มันกลัวค่อยๆยื่นไป ค่อยๆยื่นไป
อู้ขนนุ่มจัง
อืมขนนุ่มจัง โอ้ยได้จับอย่างใกล้ชิดเลย
อืม
ก็ตอนแรกเขาบอกให้ลงมาให้อาหารละมั่งได้อะไรพวกนี้นะไอผมคิดว่าเขาจะมารอเรา เขาไปเลย แต่เขาก็บอกว่าทุกๆห้านาทีจะมีรถมารับเราอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะรอดูตอนนี้ ละหลงกับแม่ไปแล้วแม่นั่งรถไปแล้ว
โดนทิ้ง
ใช่ โอ้ย ต่อไปก็เป็นกิจกรรม เพนกวินนะเพนกวินเดินพาเหรดใช่ไหมพี่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราลงพาเหรดต่อสถานีเพนกวิน
ส่วนอีกแบบคือบริเวณใบหน้าเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ช่วงบริเวณหน้าอกทั้งหมดเลยนะครับ เป็นสีขาวนะครับ อันนี้คือลักษณะของลูกนกเพนกวินนะครับลวดลายมันจะไม่เหมือนกันครับสำหรับลูกนกแบบโตเต็มวัยนะครับ
จับเลย นุ่มๆนุ่มๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันฉกกล้องพี่แล้วเนอะ ไอตัวนี้มันจะฉกกล้องคนแล้ว เดี๋ยวมันฉกกล้องแล้วเอาเอา เขาก็จะถามเราทุกสถานีเลยว่าจะลงไหมอะไรเงี้ยนะเขาให้ลงเราไปดูภาพอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมีรถทุกๆห้านาทีมารับเรา
ถัดมานะครับเป็นบ่อฮิปโปแคระนะครับหมูตุ๋น
โอ้โหตัวคนกว้างของขวาง ใหญ่จังเลย ดูนะ ใหญ่จริงแรกตัวเบลเลอร์เลยครับ ขอ จับหน่อยนะ โอ้โหหนังแบบมันนุ่มนุ่มๆแข็งๆนะผมพูดไม่ถูก โอ้ยสุดยอดเลย นี่นกฟลามิงโก้นะโอ้โหเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเป็นสีชมพูนะข้างล่างขาก็เป็นสีชมพู นี่แบบใกล้ชิดเลยนะ จับได้ปะเนี่ย
ยา
มันจะจิกแล้วปะเนี่ย
จิกกล้องแตกเลย
ดูนะนี่ใจยังใกล้ชิดเลยนะครับ ว้าว ตัวใหญ่มากดูที่
ผ่านไปได้เจ็ดนาทีนะคะท่านใดที่มาถึงแล้วอยากจะรับชมนะคะห้องกระจกด้านล่างใช้ประตู
มาดูช้างว่ายน้ำกัน ถ้าเข้าฟรีนะดูช้างว่ายน้ำแค่ใส่แมสอย่างเดียว เพราะว่าคนเขาเยอะมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตลาดปลาบางแสน
ตลาดปลาบางแสนเย้ นี่เป็นแบบ แต่งน่ารักมาก นี่เป็นโซนญี่ปุ่นอย่างนั้นเลยน่ารักมากครับ ให้ดูนะ นี่เอา
จะเริ่มตรงไหนก่อน
เอาเจ็ดใบร้อยนี่เอานี่ก่อนเลย เป็นเป็นลูกชิ้นปลาทำเองนะ เยี่ยมเป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
เออ
ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นละ ใช่ญี่ปุ่นปะ
รสชาติเหมือนปลาเห็ด เออมาปลาทอดมัน ปลานุ่มเนาะ อืมใช่โซนนี้เป็นโซนของสดนะ เขาจะต้องแต่งเหมือนแบบร้านแบบเป็นโซนญี่ปุ่นอะโซนโซนเมื่อกี้เนี่ยนะ
ร้อยเดียวเลยค่ะลองชิมได้นะคะ มีน้ำจิ้มแถมพร้อมเลยจ้า
หอยอะไรอ่ะ
หอยหวานค่ะแกะเปลือกแล้วพร้อมทานลองชิมเลยค่ะ
ของเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ร้อยเดียวค่ะ
ขอชิมก่อนได้ไหม
ได้ชิมเลย
รสชาติเป็นไงบ้าง ไหนถ้าลองแล้วไม่ซื้อนี่ก็น่าเกลียดแล้วเนาะ อืมจับเดี๋ยวจับบนดีกว่าเนาะ ตอนเนี้ยอืม กรุบมาก มังกรแปดร้อยห้าสิบ
แบบนี้ได้เลยจ้ะ
หอยเชลล์ย่างชีส เป็นไงบ้าง แซ่บไหม
แซ่บ
โอ้ย เอ้ย เย่ชาไข่มุก วัยรุ่นสาวๆสวยๆถ่ายรูปกันทั้งนั้นเลย
อะไรนะ
สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย ไอ้ไอ้นี่มันคืออะไรวะคุ้นๆนะ เนี่ย
เป็นป้ายบอร์ด
<laughs>
สีดำ
ติ๊กต็อก ทำพิษให้เราต้องมาที่นี่เลย นี่ โอเคต่อไปเราไปหาที่พักก่อนนะ นู่นอยู่พัทยานู่นนะครับอีกครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะไปหาบุฟเฟ่กินกัน ครับ เช็ค พนัสครับพี่
อ๋อคุณพนันนะครับผมเดี๋ยวขอบัตรประชาชนด้วยครับ ขอลองต้องไวทีน้อง
มาแล้วเห็นห้องแล้วสิเป็นยังไงมั่ง นี่
ระบบโคตรเร็วอุ้ย อุ้ยเตียงดีเด้อยังว่าไม่ได้ ห้องกว้างจัง
ห้องโอเคไม่ได้ขี้เหร่ ห้องไม่ได้ขี้เหร่นะครับนี่แบบนี้
แล้วมองดูดิ
พันร้อยสามสิบ คือละพันร้อยสามสิบไม่แพงนะครับ เอ้ยรถเท่ปะ เออรถเท่ เหมือนเหมือนรถฝรั่งเลยเออ ไปร้านสุดเขตทะเลเผาเย้ ถึงแล้วสุดเขตทะเลเผา โอ้ยไม่รู้ว่าโต๊ะเต็มเปล่านะ ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งเพิ่งมาถึง เดินเข้ามาเลยที่จอดรถเยอะมากครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถที่เนี่ย
กลัวว่าจะไม่มีที่นั่งดีกว่า
เออกลัวไม่มีจะกลัวไม่มีที่นั่งดีกว่าใช่
แต่คิวเลยมั้ย
สามคน
สามท่านหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดครับผมขาจ่ายสดได้โอนได้ครับสามท่านหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดรวมน้ำรวมเครื่องดื่มยกเว้นเบียร์ครับผมไม่จำกัดเวลาปิดสามทุ่มครึ่งครับ
อ่าโอเคได้ยินหมดแล้วนะครับ
นะเหนื่อยเลย
อ่า นี่มีส้มตำให้ตำเองด้วยนะ
ไม่เอาอะเราขี้เกียจ
และนี่อะไรอ่ะไม่ไม่มียำมาม่ายำเล็บมือนางเออยำเล็บมือนางยำมาม่า นี่มีไก่ทอด มีฮอทดอก นี่ผัดซีอิ๊ว ต้มยำกุ้ง ยำปลาหมึกปะเนี่ยใช่ยำปลาหมึกปะ
ไปเอากุ้งได้ไหม
โอ้ยข้าวเยอะนะเนี่ย นี่แหละกับข้าวเยอะดีนะ นี่ข้าวเยอะปะเอ๊ะเยอะปะ ครับ โอ้ข้าวมันเต็ม
หมูก็มีอ่ะนี่หมูหรือหมูอ่ะ
เออเออเออ ใหญ่
คน
แน่เลยใช่ปะ
ใช่ไอ้ขนมจีน
ขนมจีนขนมจีน นี่
น้ำยา
ขนมจีนเขียวหวานน้ำยา
เขียวหวาน
อันนี้เป็นโซนสลัด ปลาหมึก ตัวใหญ่นะครับ หอยนางรม รู้สึกว่าหอยเชลล์หมดก่อนเลย
ตัวใหญ่จัง
ใหญ่ปะ
ประชด
มันจะหมดแล้วเลย เขาก็เสิร์ฟอาหารให้ตลอดนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ทันกุ้งแต่เขาก็มาเสิร์ฟให้นะ อืม ของไม่มีขาดครับร้านนี้คนเยอะแน่นอนการันตีดีแน่นอนดูเมนูที่ตักมา นี่บาร์บีคิว อืมโอเค นี่เราอยู่เมืองไทยจริงเลยนี่ โอ้ยเป็นโซนอาหรับเอ้ยโซนอินเดีย คนไทยรู้สึกรู้สึกเขินเลยอ่ะ นี่ผมก็เหมือนว่ามาเปิดโลกนึงนะไม่เคยมาตรงนี้เลยนะพัทยาตอนกลางคืนแบบนี้ครับ พัทยาใต้เนี่ยจะมาที่ถนนคนเดิน กับสามแก๊งของเรา อ่าเป็นแบบหมอร้านหมอนวดเยอะมาก แบบโอ้โหทุกร้านนะตรงเนี้ยร้านหมอนวดทุกร้านเลยดีกว่าดู <laughs> แต่เป็นแบบทีมใครทีมมันเสื้อสีใครสีมันอะไรอย่างนี้เลยนะเนี่ยสีเหลืองสีแดงสีเขียว โอ้ย
ตำรวจก็คือ
Walking Street นะ
อยู่ตรงนี้เลยอะตำรวจอะ
Walking Street ถนนคนเดิน พัทยาใต้แถวแถวแหลมบาลีไฮ จะเป็นแบบนี้เลย เขาเขาไม่ให้ถ่ายนะ แล้วก็จะให้ดูข้างๆพอ เห็นไหมเห็นไหมเขาไม่ค่อยให้ถ่ายเท่าไหร่นะครับ
เอาบุหรี่เอาไว้ตรงเลยอะไอ้
ไหนไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ป้ายมันน่ะ
มาอย่างเงี้ย
มันไม่ปิดอะไรเลย
ว่าไงว่าใครที่ชอบเที่ยวตอนกลางคืนนี่ที่นี่ไม่ผิดหวังเลยครับ มีทุกอย่าง
สำหรับหนูนี่คือแบบโหดมาก
<laughs>
ดูดิ
โหดจริงครับที่นี่โหดจริง คือว่าในโปสเตอร์นี่เห็นเป็นรูปผู้หญิงเอากันเลยนะ ที่ผมไม่ได้โกหกนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นแล้วแวบหนึ่งเป็นแบบ
ลงไม่ได้แล้วติดเลท
ไม่มีเซ็นเซอร์เลยครับเมื่อกี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะ เห็นแบบเป็นแบบ เป็นภาพกำลังมีเพศสัมพันธ์กันเลยอ่ะ เออ โอ้เห็นแล้วช็อก
ติดใจอะดิ
ชอบ นี่แหละที่ต้องการมาดู <laughs> เออ เขาก็จะถือป้ายมาเรียกลูกค้าเลยนะครับ นี่เรื่องจริง
โอ้ยอยากกลับบ้าน
<laughs> Thank you. Test test test. เออ เออ Test test. เออ เยอะเออแต่คนคนที่มาเดินนี่แทบไม่มีคนไทยมาเดินเลยนะครับ
มั้ง
ผมกล้าพูดได้เลย มีไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะคนไทยที่คนมามาเที่ยวกันนะนักท่องเที่ยวนะ ไม่มีเลยครับ ดูได้เลย ภาษาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ เราก็ล่ำลา
ลงไม่ได้หรอก
ล่ำลาไปจากที่นี่แล้ว คลิปสุดท้ายแล้วนะคลิปนี้แล้วก็กลับบ้านแล้ว
เพราะเราจะโดนปิดช่อง
<laughs> ไม่รู้จะโดนปิดช่องหรือเปล่า <laughs> ล่ำลาไปจากพัทยาใต้ Walking Street ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายฟิว